สวัสดีครับก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำเทคนิคง่ายๆในการตั้งค่า iPhone และ iPad เพื่อช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ง่ายๆทำเองได้และได้ผลทันทีเพื่อนๆสามารถดูคลิปได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปแล้วคอมเมนต์หรืออินบ็อกซ์สอบถามเพิ่ม,เต,มเติมกันเข้ามาถึงการตั้งค่าในส่วนบริการของระบบว่าต้องตั้งค่าอะไรบ้างควรเปิดหรือปิดรายการไหนเพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่และแต่ละรายการเอาไว้ทำอะไรวันนี้เราไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนเพื่อนแตะไอคอนการตั้งค่าเลื่อนหน้าจอไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยแล้วแตะเลือกแตะบริการหาตำแหน่งที่ตั้งในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมาตรวจให้แน่ใจว่าสวิตช์บริการหาตำแหน่งที่ตั้งเปิดอยู่ครับจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุดแล้วแตะบริการระบบรายการตั้งค่าต่างๆจะแสดงขึ้นมาพร้อมสวิตช์ตัวเลือกในการเปิดและปิดการใช้งานไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนเพื่อจะเห็นหัวลูกศรแสดงขึ้นมาที่หน้าสวิตช์ให้ทราบด้วยครับ สำหรับลูกศรสีม่วงสแสดงให้ทราบว่ารายการตั้งค่านั้นได้ตำแหน่งที่ตั้งของเราเมื่อสักครู่นี้และสำหรับลูกศรสีเทาสแสดงให้ทราบว่ารายการนั้นได้ตำแหน่งข้อมูลของเราใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเราไปดูที่รายละเอียดการตั้งค่าแต่ละรายการกันเลยครับเริ่มกันที่การกำหนดค่าระบบหรือ System Customization การตั้งค่าในส่วนนี้ iPad ของเราจะกำหนดลักษณะพฤติกรรมและการตั้งค่าของระบบเองโดยใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเราครับ ตัวอย่างเช่นการเปิดใช้งานการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่เมื่อเพื่อนๆอยู่ที่บ้านแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับข้อมูลในส่วนนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวที่เก็บไว้ในเครื่องของเราเท่านั้นไม่ได้แชร์กับใครแม้แต่กับ Apple เองครับถ้าเพื่อนๆเปิดใช้คุณสมบัติการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ต้องเปิดการตั้งค่านี้เอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดได้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่เราไปดูที่การตั้งค่าถัดไปการจัดการอุปกรณ์หรือ Device Management การตั้งค่านี้จะใช้คุณสมบัติ Apple Mobile Device Management หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า MDM ที่ผู้ดูแลระบบ IT หรือแอดมิน t t ของบริษัทองค์กรสถานศึกษาใช้ในการตั้งค่าระบบความปลอดภัยและไร้สายสำหรับ iPhone หรือ iPad ที่ให้พนักงานใช้งานครับถ้า iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆใช้งานแบบส่วนตัวซื้อมาใช้งานเองไม่ได้เป็นขององค์กรไม่ได้เป็นของบริษัทไม่ได้อยู่ในระบบ MDM ให้ปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับถัดมาการเตือนและการทำงานอัตโนมัติของคำสั่งลัด หรือ alert and shortcut s automation สวิตช์นี้มีหน้าที่ควบคุมการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งสำหรับคำสั่งลัดที่ทำงานอัตโนมัติและอาจต้องการข้อมูลตำแหน่งของเราครับโดยเมื่อคำสั่งลัดที่เราสร้างไว้มีการกำหนดเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ตั้งเช่นการเปิดหรือปิดโหมดบางอย่างเมื่อคุณถึงสถานที่ที่กำหนดไว้ฟีเจอร์นี้จะอนุญาตให้ระบบเข้าถึงตำแหน่งของเราเพื่อให้คำสั่งลัดทำงานตามที่ตั้งค่า,าไว้หรือเมื่อคำสั่งลัดต้องใช้ข้อมูลตำแหน่ง เพื่อส่งการแจ้งเตือนหรือดําเนินการบางอย่างระบบจะใช้การตั้งค่านี้เพื่อเปิดหรือปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของเราถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้คําสั่งลัฐที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ตั้งสามารถปิดการใช้งานได้เลยครับสวิตช์ถัดมาการท่องเว็บภายในแอปหรือ In App w e ว b r o w s i n g เกี่ยวข้องกับการใช้บริการตำแหน่งที่ตั้งเมื่อเราเข้าถึงเนื้อหาในเว็บหรือลิงก์ต่างๆผ่านเว็บเบราว์เซอร์ภายในแอปเช่นเวลาที่เพื่อนๆเ,เ,เ,เปิดลิงก์จากแอป Facebook แล้วลิงก์นั้นๆเปิดในแอป Facebook แทนที่จะเปิดใน S a f a ฟ i รีโดยตรงแล้วหน้าเว็บที่เปิดนั้นต้องการข้อมูลตำแหน่งเช่นการค้นหาร้านค้าใกล้เคียงหรือแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ระบบจะใช้ตำแหน่งของเราเพื่อตอบสนองคำขอเหล่านี้หรือต้องการตำแหน่งของเราเพื่อแสดงข้อมูลโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งถ้าไม่ต้องการให้การทำงานของเว็บเบ์เซอร์ในแอปเข้าถึงตำแหน่งของเราได้ให้ปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับการตั้งค่าถัดมาข้อมูลระบุสินค้า Apple Pay หรือ Apple Pay Merchant Identification เป็นการระบุตัวตนผู้ประกอบการคาร้าของ Apple Pay โดย iPhone ของเพื่อนๆจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเราเพื่อระบุชื่อผู้ประกอบการคาร้าที่แม่นยำยิ่งขึ้นเมื่อเราใช้ Apple Card ของเราถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในประเทศที่รองรับ Apple Pay และ Apple Card และไม่ได้ใช้งานปิดได้เลยครับโดยเฉพาะในไทยปิดไปเลยครับเพราะยังไม่รองรับสังเกตได้ว่าไม่มีหัวลูกศรบอกการใช้งานตำแหน่งแสดงขึ้นมาเลยครับถัดมาไฟไ My iPad หรือค้นหา iPad ของฉันจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อค้นหาตำแหน่งของ iPhone ที่ลืมหรือสูญหายแนะนำให้เพื่อนๆเ,เปิดเอาไว้เสมอครับเวลาที่เครื่องหายลืมเครื่องก็สามารถใช้แอปค้นหาของฉันในการระบุตำแหน่งของเครื่องได้ครับสำหรับสวิตคำแนะนำและค้นหาหรือ suggestion and search เป็นการตั้งค่าที่เกี่ยวข้องกับการใช้บริการตำแหน่งที่ตั้งเพื่อปรับปรุงผลลัพธ์ของการค้นหาและคำแนะนำในระบบของ iPad OS ให้สอดคล้องกับตำแหน่งที่ตั้งของเราเช่น เมื่อเพื่อนๆพ,พิมพ์คำว,ว่าร้านกาแฟ ى, ระบบอาจจะแนะนำร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ตำแหน่งปัจจุบันของเราหรือเมื่อเราค้นหาสถานที่หรือบริการในสปอตไลท์หรือซ a f a รีระบบจะใช้ตำแหน่งปัจจุบันของเราเพื่อสแสดงผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่การเปิดสวิตช์นี้จะช่วยให้คําแนะนําและผลลัพธ์การค้นหาในระบบของ iOS ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นและระบบจะแนะนําสถานที่บริการหรือข้อมูลที่เหมาะสมกับตำแหน่งของเราได้แม่นยํายิ่งขึ้นถ้าไม่ได้ใช้คุณสมบัตินี้ก็สามารถปิดได้ครับ ถัดมาแชร์ตำแหน่งที่ตั้งของฉันหรือแชร์ my location เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะแชร์ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเรากับผู้อื่นแบบชั่วคราวหรือแบบต่อเนื่องก็ได้ครับโดยดําเนินการได้ภายในแอปบางแอปเช่นข้อความและค้นหาของฉันถ้าไม่ได้คิดจะแชร์ก็ปิดได้เลยครับแต่ถ้าต้องการให้ค้นหาตำแหน่งของเราได้ค้นหาตำแหน่งของเราพบให้เปิดเอาไว้ครับเช่นกรณีที่ต้องการทราบว่าสมาชิกในครอบครัวหรือคนที่รักอยู่ที่ไหนบ้างเป็นต้นถัดมาการตั้งค่า time z o ne การตั้งค่านี้จะปรับนาฬิกาและปฏิทินของเราห้างอิงจากตำแหน่งปัจจุบันของเราโดยอัตโนมัติครับเช่นเวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศเหมาะสำหรับนักเดินทางแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวแบบข้ามโซนเวลาเช่นเดินทางไปต่างประเทศก็สามารถปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ให้กับเราได้ครับการตั้งค่ารายการถัดมาปรับเทียบความแม่นยำเข็มทิศหรือ compass calibration การตั้งค่านี้จะทำให้ข้อมูลเข็มทิศที่ใช้ในแอปต่างๆแสดงทิศทางที่คุณกำลังมุ่งหน้าไปเช่น เมื่อเพื่อนๆใช้แอปแผนที่และแอปการนำทางการตั้งค่าในส่วนนี้จะใช้ข้อมูลตำแหน่งเพื่อทำให้เข็มทิศมีความแม่นยำมากขึ้นถ้าเพื่อนๆต้องการให้เข็มทิศทำงานได้อย่างแม่นยำให้เปิดเอาไว้ครับไม่ควรปิดแต่ถ้าไม่ได้ใช้คุณสมบัติในการนำทางในแอปต่างๆสามารถปิดได้เลยครับสำหรับการตั้งค่าระบบเครือข่ายและไร้สายหรือ networking and wireless การตั้งค่านี้จะใช้ข้อมูลสำหรับเก็บเครือข่าย Wi-Fi รอบๆตัวเพื่อส่งไปยัง Apple ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อนๆสามารถปิดได้เลยครับ ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมาแต่ปิดใช้การตั้งค่าถัดมาสายโทรและ SOS ฉุกเฉินหรือ Emergency Call and SOS ในเวลาที่เพื่อนๆทำการโทรฉุกเฉินนอกจากตำแหน่งที่ตั้งที่ได้ส่งให้กับบริการฉุกเฉินแล้ว iPhone หรือ Apple Watch ของเรายังทำให้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งเสริมมีให้ใช้งานได้ผ่านทางบริการข้อมูลฉุกเฉินขั้นสูงอีกด้วยซึ่งอาจรวมถึงข้อมูลที่อยู่หากตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเราอยู่ใกล้กับที่อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานในบัตรลายชื่อส่วนบุคคล นอกจากนี้การสั่งให้ใช้งาน SOS ฉุกเฉินจะส่งตำแหน่งที่ตั้งของเราให้กับรายชื่อฉุกเฉินของเราเมื่อวางสายด้วยครับโดยข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งที่ได้จากข้อมูลสาธารณะจะเป็นข้อมูลส่วนตัวไม่สามารถใช้ในการระบุตัวต,วตนของเราได้นะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินและร่างกายแนะนำให้เปิดสวิตช์นี้เอาไว้เวลาที่มีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีครับ การตั้งค่าถัดมา HomeKit iPad ของเราจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งของเราเพื่อควบคุมอุปกรณ์เสริมเมื่อเราไปถึงหรือออกจากตำแหน่งที่ตั้งที่กำหนดครับเช่นการเปิดไฟเมื่อเพื่อนๆกลับถึงบ้านการทำงานนี้จะทำงานผ่านระบบ IoT หรือ Internet of Things ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้เลยหรือใช้งานแต่ไม่ได้ใช้คุณสมบัติในการอ้างอิงกับตำแหน่งสามารถปิดเอาไว้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับปิดท้ายด้วยตำแหน่งที่ตั้งสำคัญหรือ Significant Locations การตั้งค่าในส่วนนี้ iPhone และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับ iCloud ของเราจะเก็บข้อมูลสถานที่ต่างๆที่เราไปเมื่อเร็วๆนี้พร้อมกับบันทึกด้วยว่าเราไปบ่อยแค่ไหนและไปเมื่อเวลาใดบ้างเพื่อเรียนรู้สถานที่ต่างๆที่สำคัญกับตัวเราข้อมูลนี้จะถูกเข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางและ Apple ไม่สามารถอ่านได้ครับเพื่อนๆที่ใช้งานคุณสมบัติการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่หรือต้องการบันทึกไทม์ไลน์การเดินทางของเราควรเปิดการตั้งค่านี้เอาไว้ครับ เพราะถ้าปิดไปอาจจะทําให้คุณสมบัติการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ทํางานได้ไม่ถูกต้องและในส่วนของไทม์ไลน์นั้นก็จะไม่มีการบันทึกว่าเพื่อนๆไปที่ไหนมาบ้างครับสําหรับการตั้งค่าในหัวข้อการปรับปรุงผลิตภัณฑ์จะช่วยส่งข้อมูลต่างๆไปยัง Apple เพื่อปรับปรุงการทํางานต่างๆเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะส่งหรือไม่ส่งอะไรบ้างถ้าปิดหมดก็ลดการใช้พลังงานช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้กับเครื่องได้ครับเพราะเครื่องไม่ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆและไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเพื่อส่งข้อมูลไปให้กับ Apple นั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการช่วยในการปรปับปรุงผลิตภัณฑ์ก็เลือกเปิดเอาไว้ได้ครับเริ่มต้นที่การวิเคราะห์ iPhone จะส่งข้อมูลวิเคราะห์การใช้งานต่างๆไปยัง Apple เพื่อให้ Apple ใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงการทํางานข้อมูลเหล่านี้ไม่มีข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับถัดมาเส้นทางโดยสารและการจราจรขณะที่คุณกําลังเดินทางอยู่เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ iPad ของเพื่อนๆจะส่งตำแหน่งที่ตั้ง GPS ข้อมูลความเร็วของการเคลื่อนที่และความกดอากาศอยู่เป็นระยะแบบเข้ารหัส ไม่มีการระบุตัวตนไปยัง Apple เพื่อใช้เสริมฐานข้อมูลสภาพการจราจรและปรับแก้ความผิดเพี้ยนจากชั้นบรรยากาศที่ได้จากข้อมูลสาธารณะนอกจากนี้เมื่อเพื่อนเพื่อเปิดแอปใกล้กับสถานที่น่าสนใจเช่นห้างร้านสถานประกอบธุรกิจหรือสวนสาธารณะไอแพดของเพื่อนเพื่อนจะส่งข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งในแบบที่ไม่ระบุตัวตนและเข้ารหัสไปที่ Apple ซึ่ง Apple อาจเก็บรวบรวมสะสมและใช้เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่าสถานที่ที่น่าสนใจนั้นเปิดอยู่หรือไม่และมีผู้ใช้บริการมากน้อยเพียงใด การตั้งค่าถัดมาปรับปรุงแผนที่เมื่อเปิดสวิตช์นี้ Apple จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้รับจากการตั้งค่าตำแหน่งที่ตั้งสำคัญก่อนหน้านี้โดย Apple จะเชื่อมโยงข้อมูลนี้กับที่อยู่ที่เชื่อมโยงกับ Apple ID ของเราเพื่อประมาณตำแหน่งทางภูม,มิิศาสตร์โดยข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งนี้ไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวใดๆของเรานะครับแต่จะใช้เพื่อปรับปรุงการทำงานของแอปแผนที่รวมถึงผลิตภัณฑ์และบริการตามตำแหน่งที่ตั้งอื่นๆของ Apple เท่านั้นถ้าไม่ต้องการส่งข้อมูลในส่วนนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ สำหรับสวิตด้านล่างสุดไอคอนบนแถบสถานะเมื่อเปิดสวิตนี้เอาไว้ทุกครั้งที่บริการของระบบมีการเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งของเราไอคอนรูปลูกศรจะแสดงขึ้นบนแถบสถานะให้ทราบเลยครับเราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับเมื่อเปิดสวิตเพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนรูปลูกศรแสดงขึ้นมาแล้วครับถ้าไม่ต้องการให้แสดงก็สามารถปิดสวิตไอคอนบนแถบสถานะได้เลยทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดการตั้งค่าของบริการระบบซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกเปิดหรือปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ให้กับ iPhone และ iPad ของเพื่อนๆได้ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกการตั้งค่าต่างๆได้อย่างยืดหยุ่นปรับเลือกได้ตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนได้เลยครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ